สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้มาพบกับคำแพงจ้าคำแพง อย่าเล่นของแม่ลูก มันสิขีดหนา เดี๋ยวกะเดิกเดิกเดิกอย่าเฮ็ดลูก มันจะขีดหนาลูกเด้ เดี๋ยวแป๊บนึงหันหันหัน เอฟ ซี จะตีหนูเห็นบ่สกปรกแล้วหันเห็นบ่เอาบัดนี้ วันนี้ใส่ชุดลายสีรุ้งเลย ดูน้องน้องน้องตื่นแล้วนี่หลานเนาะลูกอันน้องไผ่เนี่ยของน้องไส้เนาะด้วยโนโน่ค่ะ ไม่ ไม่เล่นค่ะ วันนี้แม่เพนและน้องคำแพงคำแพงมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ก่อนยายนั่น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 อ้ายมาแล้ว ดูเตะบอลเร็วเตะบอลกับอ้ายแล้วบอลอยู่ไหน เตะเออดูค่ะ นี่ในบ้านเนาะค่ะ เออเตะ ทั้งบ้านอยู่ฝั่งไทย ฝนตกบ่จ้าเนาะอยู่พี่ฝนตกสองมื้อแล้วเนาะฝนลินบ่ได้ไปไสเนาะกับบ่มีภาพบรรยากาศงามๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี เลยเนาะค่ะ เล่นพัดลม พัดลมจะตัดมือ เดี๋ยวไม่มีมือกลับไปหาพ่อพหัสนะหืมหืมคือดื้อแท้ สาวน้อยตัวยุ่งคำแพงแกงส้มเนาะคลิปนี้ค่ะแม่เพ่นก็จะเอาแนวทางเนาะคะฮานอยของสามอาจารย์เนาะของน้องมีนาของตาปากน้ำโพแล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะเมื่อวานนี้มีผู้ใดมาเนี่ยค่ะ ขอเสียงเด้อค่ะ ขอเสียงให้กำลังใจสามเซียนสามอาจารย์กันเนาะเข้ามาให้กำลังใจเพิ่นเด้อนะคะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังม่วนหลายติอ่ะร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยหืมคำแพงแกงส้มคำแพงขี้ดื้อนะอยู่นี่ฝนตกอากาศครึ้มครึ้มเนาะแต่ว่าอากาศดีอยู่เด้อเนาะค่ะคือแต่บ่ฮ้อนเนาะถ้าฝนบ่ตกนี่อุ้ยฮ้อนว่าซั่นเดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างนอกนำกันค่ะ นี่เนาะว่าจะพา เอฟ ซี ไปหาเลาะหาเที่ยวกะฝนยังปล่อยๆเนาะคันแดดก็แดดก็บ่คิดออกจากบ้านเนาะนี่ค่ะครึ้มครึ้มพุ่นน่ะบรรยากาศดีดีหมอกขาวกึบเลยเนาะทางนั้นเนาะแต่ว่าอยู่นี่ฝนปล่อยอยู่เนาะฝนปล่อยแต่ว่าฝนบ่แห้งเนาะไปเลยเบิ่งเนาะหมักนอดค่ะ เอฟ ซี พุ่นน่ะหมักนอดอยู่หลังคาตูบน้อยยายเฮ็ดไว้อันหม้องนั่งเล่นเพิ่นเนาะแต่ว่าฝนยามฝนตกก็ได้ตากผ้าญ้อนเนาะนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เบิ่งคำแพง มันหยังป้าเล่นของแม่เบิดแล้วบาทนี่ โอ้คำแพงแม่กล้าเก็บมาให้แม่แล้วลูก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  จะออกตัวไหนชี้หน่อยเอาชี้หน่อย ชี้หน่อยชี้ดีๆ ชี้ดีๆจะออกตัวไหน หืม โอ้ย อย่าเฮ็ดจังซ่าน หมาหน่อยเอ้ย
อย่าเล่น
มุนอุ้ยปุ้ยแล้วค่ะ เอฟ ซี
อ่านี่
ไปออกไปข้างนอกดีกว่าเนาะคำแพงตัวยุ่งวุ่นวายมากเลย
มันจะมัดผมให้มา
นี่ มีคำแพงคำแพงคิดถึง เอฟ ซี ไหม เอฟ ซี คิดถึงคำแพงบ่เนาะเนาะ
โอ้ย
สองไอ้น้องสามไอ้น้องเพิ่น ขี้ดื้อทั้งเบิด ขี้ดื้อทั้งเบิดสามไอ้น้องเพิ่น อ่ะมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะออกมาหน้าบ้านดีกว่าคำแพงกวน คำแพงกวนมากเลย เดี๋ยวแม่เพิ่นจะให้เบิ่งของเมื่อวานนี้ก่อนเนาะ ว่ามีของผู้ใดเขาแน่เนาะ
แม่ดูคำแพงหน่อยสิ
จะเอามัดจุกผมผู้ใดเห็นให้ <laughs> ได้ได้จุกผมให้ติ โอ้ย ผมบ่มีก็อยากจุกให้น้องเอื้อยเพิ่นก็ได้ นี่ค่ะ โอ้ยมันคือหลายอันแท้ แบ่งกันเฮ็ดงามๆก่อนเนาะ นี่เฮ็ดงามๆให้แล้ว นี่ค่ะ แนวทางเนาะฮานอย ของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้เนาะ นอยพิเศษรูดหกกับเก้า เข้าตัวรูดทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนนอยปกติรูดสามกับหก บ่เข้านอย วี ไอ พี รูดเจ็ดกับศูนย์บ่เข้าเนาะ บ่เข้าทั้ง สองน้อย เอามื้อนี้มื้อนี้ของเอ่อของน้องมีนาเมื่อวานนี้เนาะ ให้มาสองกับสามมาที่สามแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ เข้าตัวรูดเนาะสามน้อย วี ไอ พี เนาะ จับคู่บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้วิ่งรูดเข้าเต็มที่เนาะค่ะเก้ากับแปดนะคะ ออกแปดหกนี่ค่ะ จับตัวประกบมาด้วยกันแปดหกเก้าหกเนาะ ส่วน ตัวประกบเห็นบ่หนึ่งกับสามมานำกันหนึ่งสามเนาะ เลขเพิ่นตัวประกบจะชอบมาด้วยกันตลอดเนาะ นี่ค่ะ โอ้เบิ่งของเมื่อวานนี้แล้วค่ะก็มาเอาแนวทางของมื้อนี้กันเลยจ้าว่า ของเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพ ยืนคัดคัดขาเถอะเนาะบ้าน นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพวันนี้เนาะให้มารูดนอยพิเศษหนึ่งกับสี่เนาะค่ะรูดหนึ่งกับสี่จับคู่ให้หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่ศูนย์สี่สามเนาะ ของตาปากน้ำโพเนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่ศูนย์สี่สามนอยพิเศษเนาะ นอยปกติรูดหกกับเก้าจับคู่หกสี่หกเจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดเนาะค่ะ นี่ค่ะหกสี่หกเจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดเนาะ ส่วนนอย วี ไอ พี รูดแปดกับหนึ่งเนาะรูดแปดกับหนึ่งแปดหกแปดเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะ ของตาปากน้ำโพเนาะ แปดหกแปดเก้า หนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะค่ะนอย วี ไอ พี สามน้อยเด้อค่ะ ผู้ใดงบน้อยก็แยกเล่นแบบนี้เอาเนาะ ถ้าผู้ใดมักงบหลายก็ร่วมร่วมกันแบบนี้เนาะค่ะทั้งสามน้อยเนาะค่ะของน้องมีนาเนาะ วันนี้ค่ะของน้องมีนาให้มา รูดสองกับสี่เนาะ จับคู่ก็มีสองสี่ สองศูนย์เก้าอ่าสองสี่สองศูนย์แล้วก็สองเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งเนาะ ส่วนจับคู่สามตัวก็มีสี่สองหนึ่งศูนย์สองเก้าหกเอ่อสองหกเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็สี่เจ็ดศูนย์เนาะ ของเพิ่นจะ เข้า บางมือก็ จับเข้าตรงๆเลยเนาะค่ะ มันก็ธรรมดาเนาะค่ะ เอฟ ซี ตัวเลขมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดหลุดทุกอาจารย์เนาะทุกเซียนเนาะบ่ว่าจะของไผเนาะ นี่ค่ะ ก็เข้ามาให้กำลังใจเด้อเนาะเข้ามาให้กำลังใจทุกอาจารย์ทุกเซียนด้วยเนาะค่ะ เนาะแนวทางฮานอยก็ของน้องมีนาให้มารูดสองกับสี่เจาะที่สองสี่สองศูนย์สองเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งเนาะแล้วก็สี่สองหนึ่งศูนย์สองเก้า แล้วก็สองหกเก้าศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็สี่เจ็ดศูนย์เนาะค่ะ นี่ค่ะ มาต่อของอาจารย์ไสวจ้านี่ค่ะ มือนี่ค่ะ วิ่งรูดของอาจารย์ไสวไหมาเนาะ บนล่างเจ็ดกับหกเนาะค่ะมือนี้เนาะ มือนี้เพิ่นให้เจ็ดกับหกตัวประกบเพิ่นให้มามีสามมีสี่มีเจ็ดมีเก้ามีห้าเนาะ อ่าส่วนเลขส่วนตัวที่เพิ่นมักหรือว่าเพิ่นชอบเนาะค่ะนี่ค่ะสี่เก้าเจ็ดเนาะค่ะเอาไปตัดเล่นกันเอาเนาะค่ะ เอฟ ซี ของอาจารย์ไสวอย่าลืมว่าตัวประกบ จะชอบมาด้วยกันเด้อค่ะ ของอาจารย์ไสวเนาะ เบิ่งเอาแล้วก็พิจารณาเอาดีๆเด้อค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะ ขอเสียงหน่อยเด้อจ้าเนาะ ขอคนละไลค์คนละแชร์ คอมเมนต์มาให้กำลังใจเซียนทุกเซียนอาจารย์ทุกอาจารย์ด้วยนะคะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แนวทางฮานอยวันนี้ของอาจารย์ไสว ของตาปากน้ำโพแล้วก็น้องมีนาเนาะ ได้มาตัวไหนให้เทียบเทียนใส่กันเอาเนาะค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วแม่เพ็ญกะขอให้ทุกท่านโชคโชคมันมานร่ำร่ำรวยๆไปด้วยกันนะคะ กับแนวทางฮานอยของช่องน้องคำแพง channel ทุกๆวันเนาะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะ มื้ออื่นมีลาวเนาะ ลาวพัฒนาพรุ่งนี้มีลาวพัฒนา อย่าลืมติดตามกันเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ อ่า สุดท้ายก็อย่าลืมด้วยค่ะ แม่เพ็ญฝากร้าน อ่า ส้มตำตำไทยตำลาวที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยเด้อค่ะเนาะ ฝากร้านส้มตำด้วยนะคะเนาะ ใครจะสั่งตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยจ้าเนาะ ดอกไม้หน้าบ้านกำลังสวยเลย ตามนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า